สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาเจาะลึกวิธีการทำระบบ Login หรือว่าเข้าสู่ระบบใน Woocommerce กันครับ รับรองว่าเจาะลึกทุกๆตัวเลือกใน Woocommerce เลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก่อนรับชมวิดีโออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีเลยนะครับ ตอนนี้รับชมวิดีโอกันได้เลยครับ พลากรสอนสร้างเว็บ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ระบบหลังบ้านของ Wordpress นะครับ มีหลายท่านนะครับมาถามว่าเอ๊ะจะทำร้านค้าออนไลน์แล้วให้ลูกค้าเนี่ย Login เข้ามาได้จะทำอย่างไรนะครับ ซึ่งใน Woocommerce ซึ่งเป็นปลั๊กอินยอดนิยมสำหรับการทำร้านค้าออนไลน์นะครับ สามารถทำ Login ตรงนี้ได้แบบง่ายๆเลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องใช้ Woocommerce ให้เป็นก่อน ซึ่งผมมีวิดีโอสอน Woocommerce เป็นซีรีส์อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมีหลายวิดีโอเลย เราลองกลับไปดูตรงนั้นก่อนครับ ถ้าใครยังไม่เคยทำร้านค้าออนไลน์ แต่ถ้าใครเคยทำแล้ว พื้นฐานการทำ Login Woocommerce ตรงนี้ ก็จะทำให้เราต่อยอดในเรื่องของการ Login ต่างๆ ในระบบ Wordpress ได้ในอนาคตครับ เดี๋ยวลองมาดูกันครับ ให้เราไปที่ Woocommerce แล้วก็ Setting ตรงนี้กันครับ เสร็จแล้วเรากดคลิกลงไปเลย ตอนนี้นะครับอยู่ที่หน้าจอ Setting ของ Woocommerce ก็จะมีหลายแท็บ แท็บที่สำคัญในการให้ลูกค้าของเรา Login ได้อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่ Account and Privacy นั่นเอง เดี๋ยวเราคลิกหนึ่งที ตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบาย option อย่างละเอียดเลย เพราะว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอเจาะลึกนะครับสำหรับ option แรกนะครับ Guest Checkout หมายความว่าเราจะให้คนที่เข้ามาซื้อของในเว็บเราเป็น guest หรือว่าไม่ต้องสมัครได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ option แรกก็คือ allow to place order without account นะครับ ก็คือไม่ต้องสมัครก็ซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราติ๊กตรงนี้ออก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอเราจะให้ลูกค้าสั่งซื้อสินค้านะครับ ลูกค้าก็ต้องสมัครนั่นเองนะครับอ่าส่วนอันนี้ option ที่ สอง หมายความว่าถ้าลูกค้ามี Account อยู่แล้วนะครับ จะให้เขา Login ตอนที่เขาเช็คเอาท์ได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวเราดูตรงนี้นะ คลิกตรงนี้หนึ่งทีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติ๊กไว้แล้วเนี่ย มันจะไม่มีช่องให้เราสมัครนะครับผมอ่าโอเค ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเซฟหนึ่งที จากนั้นเดี๋ยวเราไปที่อีกหน้าต่างหนึ่งครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรากดไปที่ Shop ก่อน เราจะซื้อสินค้าสักหนึ่งอันนะครับผมเพื่อที่จะดูว่าหลังจากที่ซื้อไปแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูตะกร้าสินค้า มันสามารถที่จะให้เราเช็คเอาท์ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเช็คเอาท์ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องสมัครบัญชีผู้ใช้ใหม่ก็ได้ หรือถ้าเราต้องการเราต้องติ๊กตรงนี้ มันก็จะมีรหัสผ่านให้กรอกนะครับ ส่วนตรงรหัสผ่านให้กรอกเนี่ยเราต้องตั้งค่าได้นะเดี๋ยวเรามาดูอีกที อันนี้ก็คือเราติ๊กให้เป็น guest checkout ได้ ก็คือไม่จำเป็นต้องสมัครก็ได้ ก็สามารถสั่งซื้อได้ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับผมข้อดีก็คือทำให้ลูกค้าสั่งซื้อได้เร็ว ข้อเสียก็คือเวลาที่ลูกค้าเนี่ยต้องการตรวจสอบนะครับว่าเคยสั่งอะไรไปบ้าง มันจะทำได้ยากครับ เพราะว่ามีแค่อีเมลเท่านั้นเองที่ลูกค้าสามารถดูได้นะครับ และถ้าลูกค้าเนี่ยเกิดเผลอลบเมลหรือทำเมลหาย อันนี้ก็ต้องมาหาที่เราอีกเราก็จะยุ่งยากนะครับผม เพราะฉะนั้นให้ลูกค้า Login ได้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูการตั้งค่าครับ เดี๋ยวเราติ๊ก allow ตรงนี้ออกให้ดูนะครับ ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมอธิบายตัวเลือกอื่นๆไปด้วยละกันนะครับ ตอน account creation นะครับ สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องสร้าง account ใหม่ทุกครั้งในการ check out นะครับ ตัว account creation นี้เองนะครับ จะเป็นตัวบอกว่าจะให้ลูกค้าของเราเนี่ยสร้างใหม่ตอนที่ check out หรือว่าตอนที่อยู่ใน my account page ดีนะครับ ตอนที่ check out ก็คือหน้าเมื่อกี้ หน้าที่เราสั่งซื้อสินค้านั่นเอง ส่วน my account page คือหน้า login นะครับ จะมีปุ่มให้สร้าง account ใหม่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะไม่นิยมให้สร้าง account ในหน้า my account เลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าอนุญาตปุ๊บ เราก็จะเจอสแปมเมอร์นะครับ มาสร้าง Account ในระบบเราเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งผมเคยโดนมาแล้ว ผมก็เลยจะให้สร้างเฉพาะคนที่มาซื้อสินค้ากับเราจริงๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็จะติ๊กออกนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการให้สมัครแบบไม่ซื้อสินค้าได้ ก็ติ๊กตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้สอง option นี้นะครับ เป็นตัวช่วยในการสร้างรหัสนะครับผม ก็คืออันแรกเนี่ยตอนที่สร้าง Account นะครับ เจ้าตัว Wordpress ถ้าเราติ๊กให้เขาสร้างให้อัตโนมัติ เขาก็จะสร้างโดยใช้จาก name surname หรือว่าอีเมลนะครับ เป็นหลักนะครับ อัตโนมัติ แต่จริงๆแล้วเวลาที่ Login เข้า Woocommerce นะครับ ก็จะใช้อีเมลโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราติ๊กอันนี้ไปลูกค้าจะได้ไม่ต้องยุ่งยากไปคิดชื่อ username อีกนะครับ ให้ใช้อีเมลไปเลยนะครับ ส่วนอันที่สองก็คือ when creating account ให้ automatic generate account password นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็หมายความว่าถ้าเกิดเราติ๊กไปจะให้สร้าง password ให้อัตโนมัติด้วย ตรงนี้เนี่ยผมเคยลองมาแล้วนะครับ มันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสีย ข้อดีก็คือลูกค้าก็เช็คเอาท์ได้เร็ว ข้อเสียก็คือว่าลูกค้าเนี่ยมักจะจำไม่ได้นะครับ ว่าใส่รหัสผ่านหรือไม่ใส่รหัสผ่าน แล้วก็เข้ามา Login จะงงๆ แต่ถ้าเราติ๊กตรงนี้ไปนะครับ เจ้าระบบของ Wordpress ก็จะส่งอีเมลไปให้ลูกค้านั่นเอง ส่วนถ้าเราไม่ติ๊ก มันก็จะให้ลูกค้ากรอกรหัสผ่าน ซึ่งเหมือนที่หน้าจอที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเอาแบบนี้ไปก่อน บังคับให้ลูกค้าสมัคร แล้วก็ให้ลูกค้ากรอกรหัสผ่านนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวเราไปที่หน้าจออีกหน้าจอหนึ่งนะครับ แต่ก่อนอื่นกด save ก่อนหนึ่งที มาเลยนะครับ กด save เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้เป็นตัวเดิมนะครับที่มีให้ติ๊กว่าต้องการสร้างบัญชีผู้ใช้ใหม่หรือไม่ เดี๋ยวผมกด refresh ให้ดูนะครับ ทีนี้มันจะไม่มีให้ติ๊กละ มันจะให้เรากรอกลงไปเลยนะครับ สร้างรหัสผ่านแบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวสร้างรหัสผ่าน แต่ว่าตัวสร้างรหัสผ่านนะครับผม พอเรากด test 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 แบบนี้นะครับ มันไม่ปลอดภัยเห็นไหมครับ ก็จะยากหน่อยนะครับ เราต้องทำให้พิสดารหน่อย เดี๋ยวผมทดให้ดูแล้วกัน ผมก็จะพิมพ์เป็นรหัสยากๆแบบนี้นะครับ อ่า เราลองเอาไปแปะดูนะ เดี๋ยวขอไฮไลท์ทั้งหมดคลิกขวา Copy นะครับ จากนั้นเราคลิกตรงนี้แล้วก็คลิกขวา paste ลงไป เรียบร้อยนะครับ อ่ะ อันนี้ผ่านละ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราลองสมัครเลยแล้วกันนะครับผม อ่า ผมจะเป็น customer นะครับ อ่า อย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ password เป็น อ่า นามสกุลเป็น surname นะครับ password เนี่ยเรามีแล้วนะครับ แล้วก็บริษัทไม่ต้องนะครับ นะ บ้านเลขที่เราใส่ไป เก้าเก้าทับเก้าเก้า แขวงตำบล อ่า ยานนาวาแล้วกันนะ เอ๊ะ อันนี้มันเป็นเขตนี่นะ ยาน ยานนาวา เอาใหม่ นะ เราใส่ไปที่ช่องเขตแทน กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับผม อ่า โอเค เสร็จแล้วเราก็ อ่า หนึ่งสองศูนย์ สี่ เสร็จแล้วเราก็ ศูนย์เก้าเก้า อ่า เป็นเบอร์โทรศัพท์สมมุติไปก่อน แล้วก็อีเมลนะครับผม อีเมลเนี่ย อันนี้ต้องกรอกให้ดีนะ เพราะว่าระบบจะส่งมา แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่บนเครื่องผมนะครับ ก็เลยใช้เป็นอีเมลปลอมได้ ส่วนเจ้า Line ไอ ดี ตรงนี้จะเป็นตัว field ที่ผมใส่เข้าไปเพิ่มนะครับ จาก plugin ในการสร้าง field เพิ่มในหน้า Checkout ซึ่งอันนี้ผมเคยมีสอนแล้วนะครับ ในวิดีโอซีรีส์ Woocommerce นั่นเอง ลองดูกันได้นะ เสร็จแล้วนะครับ การชำระเงินเราก็กดสั่งซื้อไปเลย เวลาที่เราสมัครไปอย่างนี้นะครับ มาแล้วครับ อีเมลนะครับ มันเข้ามาแล้ว ในเรื่องของการสั่งซื้อนะครับ เวลาเราสมัครไปแล้ว แล้วเราคลิกไปที่หน้า My Account ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นข้อมูลของเราเห็นไหมครับ Customer Surname แล้วก็ดูคำสั่งซื้อได้เลยนะครับ เราดูคำสั่งซื้อได้เลยว่าตอนนี้เป็นรอชำระเงินอยู่ หรืออะไรก็ตาม แล้วก็เราเคยสั่งอะไรบ้างก็ดูตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งแอดมินเนี่ยสามารถเปลี่ยนสถานะตรงนี้ได้ เราก็จะมาดูได้นั่นเองนะครับผมสำหรับลูกค้ามันก็จะสะดวกมากๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลอง logout ไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา logout คลิกที่นี่เพื่อออกจากระบบจะเกิดอะไรขึ้นที่หน้า My Account นะครับผม อ่า มันก็จะกลายเป็นฟอร์ม Login นะครับ เพราะฉะนั้นในการทำระบบ Login ใน Woocommerce นะครับ จะต้องมีหน้า My Account อยู่ด้วยนะครับ เพื่อที่ให้เขาเข้าสู่ระบบได้นั่นเอง เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยว่าหน้า My Account ใส่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน เดี๋ยวผมจะพาลองอีก option หนึ่งนะครับผมตรงนี้นะ เดี๋ยวลองกดติ๊กทั้งสองอันให้ดูนะครับ อันนี้คือให้สร้าง Account ได้ใน My Account แต่ผมไม่แนะนำนะ ผมแนะนำให้ติ๊กออกดีกว่า แล้วก็ตรงนี้ when creating account ให้สร้าง password ให้เลย ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองกด save ดูนะครับ ส่วนเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าหน้า My Account เราควรจะมีด้วย ให้เราไปที่เมนูของเราครับ Appearance แล้วก็เมนูตรงนี้นะครับ เราคลิกหนึ่งที หรือถ้าใครใช้ Customizer ก็ไปดูได้นะครับ เจ้าหน้า My Account อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ในเพจ แล้วก็อยู่ในหน้านะครับ ถ้าใครหาไม่เจอตรงนี้ก็กด View All หนึ่งที หรือกด Search ก็ได้ เรา Search คำว่า My Account อย่างนี้นะครับ เอามาอย่างเดียวแล้วกัน ก็จะเจอละ My Account นะครับ หรือกด View All ไล่หาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอตรงนี้ My Account เรากดติ๊กตรงนี้แล้วก็ add to menu ได้เลย อย่าลืมกด save ซึ่งตรงนี้ผมใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ตรงนี้ My Account นั่นเอง โอเค ตรงนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าเว็บไซต์นะครับว่าสอง option นั้นพอติ๊กไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้มาดูหน้า Login เข้าสู่ระบบหรือว่าหน้า My Account กันก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะยังไม่มีลิงก์ให้เรากดสมัคร เห็นไหมครับ แต่พอเรากด refresh นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูกด refresh ปุ๊บ แล้วเราติ๊ก option ว่าอนุญาตให้สมัครเนี่ย ก็จะมีให้ลงทะเบียนนะครับ แต่ว่า password เนี่ยจะส่งไปให้ในอีเมล เห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวเราทำ process การช้อปปิ้งดีกว่านะครับ ทดลองช้อปปิ้งใหม่ แล้วเราลองเป็นลูกค้าคนใหม่ดูนะครับเราลองดูหยิบใส่ตะกร้ามา แล้วก็กดดูตะกร้านะครับผมอ่ามาแล้วนะเมื่อกี้เป็น customer อันนี้เป็น customer เบอร์สองแล้วกันนะครับ surname เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บ้านเลขที่เหมือนเดิม โอเค เสร็จแล้วอำเภอเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตรงนี้ โอเค เราก็มาลองดูนะ ใส่เบอร์โทรศัพท์ อีเมลใส่ลงไปนะครับผม customer สอง นะครับ แล้วก็ Line แล้วก็กรอกไป Facebook อ่า อีเมลใส่ผิดนะ ต้องใส่อีเมลให้ถูกต้อง จากนั้น ตรงนี้รหัสผ่านไม่ต้องตั้งแล้วเห็นไหมครับผมอ่าแต่เราเนี่ยกดสั่งซื้อได้เลยนะ กดเก็บเงินปลายทางก็ได้ หรือว่าชำระด้วยการโอนก็ได้ ตอนนี้เราทดสอบอยู่นะครับผมใช้ได้เลยอ่าโอเคมาแล้วนะครับผม ตอนนี้เนี่ยมีอีเมลมาหลายอันเลย เดี๋ยวผมจะเปิดอีเมลให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับ อันนี้คือตัวจำลอง Mailbox ของผมนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อเป็นอีเมลที่ลูกค้าได้รับ ส่วนอันนี้เนี่ยคำสั่งซื้อใหม่เป็นอีเมลที่แอดมินได้รับ พอดีในเครื่องนี้เนี่ยผมเป็นทั้งแอดมินผมเป็นทั้งลูกค้านะครับ ก็เลยได้รับทั้งสองอีเมล มีคนสมัครสมาชิกใหม่เห็นไหมครับ หลังจากที่เราติ๊กว่าให้สร้าง password อัตโนมัติ มันก็จะส่งรหัสผ่านมาให้ลูกค้าของเราตรงนี้เลยเห็นไหมครับ อัตโนมัติเลย มันก็จะทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยไม่ต้องยุ่งยากในการสร้าง password นะครับ แต่ว่าก็แนะนำหลายๆคนนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ลูกค้าตั้ง password เอง ตรงนี้เราก็ไม่ต้องติ๊กให้มันสร้างอัตโนมัติ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เราจะไม่ให้ลูกค้าสมัครที่หน้า My Account เด็ดขาด เพราะว่าเราจะเจอสแปมเยอะนั่นเอง เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ระบบหลังบ้านอีกทีครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ระบบหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ Woocommerce แล้วก็ Setting เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เราคลิกหนึ่งที จากนั้นนะครับไปที่ Account and Privacy เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ recommended setting หรือว่า setting ที่ผมใช้งานประจำนะครับว่ายังไง อันนี้ guest checkout ผมไม่เอา ผมเอาให้ login ได้ แล้วก็อันนี้ allow create my account อันนี้ผมไม่เอานะครับ ส่วนตัว password ตัวนี้นะครับ สามารถทำได้ทั้งสองแบบนะครับ แต่ว่าผมชอบให้เขาตั้งเองมากกว่า เขาจะได้รู้สึกว่า เอ๊ะ เขาเคยตั้ง password นี่นา นะครับผมแบบนี้ อ่าโอเค เดี๋ยวเรากด save หนึ่งที เรียบร้อยแล้ว อันนี้ Login ใน Woocommerce เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลอง Login กันดูครับ ว่าการที่เรายังไม่ได้ Login เลย แล้วค่อยไป Login ใหม่จะเกิดอะไรขึ้นไปดูกันครับ ตรงนี้นะครับเป็น Customer ทู ของเราอยู่ เดี๋ยวเรากด My Account หนึ่งที เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปที่คลิกที่นี่เพื่อออกจากระบบเพื่อออกจากระบบนั่นแหละนะครับ เราใส่ไปเลยนะครับ customer two at email com แบบนี้ ส่วน password จำได้ไหม เขาส่งรหัสผ่านมาให้เรานะ รหัสผ่านคือตัวนี้นะ เดี๋ยวผมขอคลิกขวา copy นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราใส่รหัสผ่านลงไป ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ใส่และกดเข้าสู่ระบบเลยนะครับ ถ้าตรงนี้เข้าสู่ระบบไม่ได้เนี่ย ก็แปลว่ารหัสผ่านที่ส่งมาให้เจ๊งนะครับผม อ่าโอเค ตรงนี้ผม not now ไปก่อน เห็นไหมครับ เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ดูคำสั่งซื้อ หรือว่าจะดาวน์โหลด หรือว่าดูรายละเอียดบัญชีก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำ Login ใน Woocommerce นะครับ แบบเจาะลึกเลยนะครับ ทุกๆตัวเลือก เราสามารถปรับแต่งให้ร้านค้าออนไลน์ของเรา หรือว่าระบบ Woocommerce ของเรา สามารถใช้ Login ได้นั่นเองนะครับสำหรับท่านไหนที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันไปได้เลย ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลามีคลิปวิดีโอดีๆใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับในวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ